สวัสดีค่ะ เชิญเพื่อนๆรับชมคลิปนะคะ คลิปดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า หรือว่าดวงอาทิตย์ยามอัสดงนะคะณ ชายหาดสุรินทร์จังหวัดภูเก็ตนะคะ กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel เชิญเพื่อนๆนะคะ รับชมคลิปอันสวยงามขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะแอดการกำลังพาเพื่อนๆนะคะ เชิญชมนะคะ ดวงอาทิตย์นะคะกำลังจะลับขอบฟ้าวันนี้นะคะ บรรยากาศนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ชายหาดนะคะ เงียบนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ ตรงกับวันอังคารนะคะ ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ เพื่อนๆ ณ ตอนนี้ท่านกำลังชมนะคะ คลิปนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ เอ็ดการเป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้มีความนะคะยินดีและก็ดีใจ พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวชายหาดสุรินทร์ซึ่งตั้งอยู่ที่ ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะคะต่างๆมาเที่ยว นะคะ มาเที่ยวชายหาด นะคะ สุรินทร์นะคะ จังหวัดภูเก็ต ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ สวยสดงดงามมากเลย คลิปนี้คงจะสร้างความนะคะสุขให้กับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะคะเอ็ดการไม่อยากจะให้ท่านพลาดนะคะ โอกาสอันนี้ ตอนนี้นะคะเอ็ดการกำลังนะคะถ่ายคลิปวิดีโอ ยาวความยาวประมาณสามนาทีนะคะ ไปฝากเพื่อนๆนะคะที่บ้าน เพื่อนๆนะคะได้ เข้ามาช่วยกันแชร์นะคะ แชร์คลิปวิดีโอของเอ็ดการนะคะ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆทะเลสีครามนะคะ ทะเลสีครามสดใสนะคะ เห็นไหมนะคะคลื่นนะคะ อาทิตย์ยามอัสดงนะคะ โรแมนติกสุดแสนจะวิเศษ และก็โรแมนติกนะคะมากๆนะคะ คลื่นก็จะนะคะใหญ่นะคะมหึมา ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมนะคะ คลิป สวยสดงดงามจากหาดสุรินทร์นะคะ จังหวัดภูเก็ต นะครับแอดการนะคะมีความนะคะ จริงใจมีความอดทนในการทำงานทำคลิปดีๆ สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ออกมาสู่สายตานะคะ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ทั้งหลายแล้วก็พี่น้องนะคะทั่วไป สามารถเข้ามากด ไลค์กดแชร์หากท่านประทับใจคลิปอันนี้ ช่วยแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็สามารถกดติดตามกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ให้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณนะคะอย่างสูงนะคะณขณะนี้นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะกำลังจะลับขอบฟ้า